สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดอบรมด้านวิชาการแก่สำนักกรรมาธิการ 3 สำนัก เมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2557 ณ ห้องประชุมหมายเลข 2801 ชั้น 28 อาคารสุขประพฤติ โดยคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านวิชาการสำนักกรรมาธิการ 3 สำนัก ได้จัดโครงการฝึกอบรมและพัฒนางานด้านวิชาการ ให้กับข้าราชการรัฐสภาสามัญและพนักงานราชการสำนักกรรมาธิการ 1 2 และ 3 โดยได้มีการบรรยายเรื่อง วิเคราะห์รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 ใน 3 หัวข้อคือ รัฐธรรมนูญเปรียบเทียบฉบับปี 57 กับฉบับปี 49 บรรยายโดยนายสมบัยมูลจันที ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข เกร็ดรัฐธรรมนูญชั่วคราว บรรยายโดยนายต้นพงษ์ตั้งเติมทอง ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา รัฐธรรมนูญกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมาธิการ บรรยายโดยนายธานินทร์บุพกิจสิริโรจน์ ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานคณะกรรมาธิการการพลังงาน การจัดโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 โดยเฉพาะในด้านนิติบัญญัติและการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน และเพื่อเสริมสร้างทักษะในการปฏิบัติงานให้กับข้าราชการรัฐสภาสามัญและพนักงานราชการของสำนักกรรมาธิการทั้ง 3 สำนัก ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ